สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนค่ะ ตอนนี้นะคะคาร่ากำลังจะปั่นจักรยานไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไหมคะลูก มาเลยค่ะ ยกล้อด้วยเหรอ ยกล้อเป็นไหมอ่ะ อู้ อู้ นะคะ จักรยานหมาม้าต้อยยังไม่ได้อ่าเปลี่ยนยางนะคะ ต้องเปลี่ยนยางค่ะ ยางรั่ว คาร่าก็เลยต้องปั่นจักรยานไปโรงเรียนเอง จักรยานแบบไถใช่ป่ะคะลูก
แต่เรามาดูเราดูอะไรเด็ก
ฮะ
มาเด็ก
เออ มาเลยค่ะลูก มาเลย ปั่นนำหน้าหมาไปเลย ไปทางไหน ปั่นไปเลยค่ะลูก นั่นแหละ ลืมเปล่า ลืมทางหรือเปล่า ปั่นไปเลย ไปทางไหน ไปทางไหน อากาศดีนะ วันนี้อากาศดีมาก เย็นเลยค่ะ ไม่รอหมาม้าแล้ว รอไหมคะ ไปเลยค่ะลูกไปเลย
อืม
ไปเลยเร็วๆเร็วๆสายแล้ว ไปเลยค่ะลูกไปเลย อะไรจะสนุกขนาดนั้น ร้อนยัง โอเคคาร่าบอกคาร่ากวอนเนอร์กวอนเนอร์แปลว่าเป็นผู้ชนะ ถึงไอประตูก่อนเถอะนะ ปั่นจักรยานให้มันดีๆหน่อยสิคะลูก คันคันก็เกาค่ะลูก จะถึงไหมเนาะโรงเรียนเนี่ยฮะ ถึงไหมเนี่ย
ด้วย
อุ้ย ไปเลยเร็วค่ะลูกไปสายแล้วค่ะลูก คาร่าปั่นจักรยานไปรอหมาที่ไฟแดงเลยลูก
จะพาวิ่งต่อ
ไปปั่นไปนู่นเลยไปรอที่หมาที่ไฟแดงเลย ไปเลยค่ะหมาวิ่งตาม โอเคไหม โอเคคาร่าปั่นหมาวิ่ง โอเคไหมคะ โอเคไปเลยค่ะ อืม ติ๊งติ๊งแล้วติ๊งติ๊งให้ใครเนี่ย ฮะ โอโอเค คาร่าบอกว่าตุ้งตุ้งให้สู้รถไฟ ไปเลยค่ะลูก มองข้างหน้าด้วย มองข้างหน้าด้วย ไปค่ะลูกไป
มามีแกมา
โอเค
เอาอีก
เดี๋ยวก่อนสิคะลูก อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.